Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความจากใน Medium นะฮะที่ชื่อว่า forty Short Principles to Live Your Best Life Right Now นะฮะ ซึ่งก็ บางทีแบบ ช่วงชีวิตมันแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยมาฟังพวกนี้บ้างก็ผมว่ามันก็เป็น การกระตุ้น แบบเหมือนพลังได้ดีเหมือนกันนะฮะที่เขาพิมพ์มาในในบทความเนี่ยผมก็คงจะขยายความในแต่ละข้อไปด้วยแล้วก็เราคงจะไปกันแบบเรื่อยๆนะฮะมีบางคนบอกว่าผมพูดเร็วไปบางคนบอกว่าผมพูดช้าเกินไปเนี่ยผมก็จะยังงงๆกับสปีดตัวเองนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็จะพยายามหา ความเร็วที่เหมาะสมแล้วกันนะฮะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันคือการสะสมประสบการณ์เท่านั้นเลย มันไม่ได้เป็นอะไรอย่างอื่นเลยมันคือการสะสมประสบการณ์นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ เราจะทำให้ชีวิตมีความหมายมากที่สุด ก็คือทำให้ประสบการณ์แต่ละประสบการณ์ที่เราเจอตอนนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย มันมีค่ามากที่สุด นะครับ หรือพูดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าอย่าใช้ชีวิตแบบ autopilot เพราะ autopilot ไม่ได้ประสบการณ์ นะครับ ข้อที่สองครับ start with the end in mind โอ้โหอันนี้เป็นคำสอนที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนผมเยอะมากเลยนะฮะคือ ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องคิดก่อนว่าตอนจบคุณจะเอาไงคือคุณต้องการอะไรเป็นปลายทาง เพราะไอเนี่ยมันจะถูกทอนกลับมาเป็นแผนการที่ดีที่ชัดเจนนะครับถ้าเราเริ่มแบบไม่รู้ว่าปลายทางจะเอาอะไรเนี่ยมันจะสเปะสปะและไม่มีแรงขับเพียงพอนะครับดังนั้น start with the end in mind เนี่ยถือเป็นคาถาหลักเลยนะในการทำธุรกิจด้วยนะฮะและการใช้ชีวิตเรื่องอื่นต่างๆนะครับ ข้อที่สามเนี่ยมันเป็นคำพูดของ Henry Ford เนี่ยฮะ Henry Ford เคยพูดไว้ whether you think you can or you think you cannot นะครับ you are right เขาพูดคือง่ายๆคือว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือคุณทำไม่ได้คุณถูกตรงนั้นนะเพราะว่า มันทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากความเชื่อของเราก่อนว่าเราจะทำเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราทำไม่ได้นะฮะตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างมันจะ มันจะทำให้เราทำไม่ได้อะ <laughs> คือเราก็จะเห็นแต่อุปสรรคเห็นแต่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีความเชื่อว่าเราทำได้อุปสรรคมันก็มีอยู่ที่เดิมแหละแต่เราจะเราจะมองข้ามอุปสรรคเราไปมองหาโอกาสแทนไม่ได้หมายความว่าจะสำเร็จทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้เนี่ยโอกาสที่คุณจะทำได้นี่แทบไม่มีเลยนะฮะแต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้โอกาสที่คุณจะทำได้มี หรือคุณอาจจะเฟลก็ได้แต่โอกาสที่คุณจะทำได้จะมีเยอะกว่าแน่นอนนะครับ ข้อที่สี่ชีวิตเนี่ยมันไม่แฟร์ นะชีวิตเนี่ยมันไม่แฟร์ เอ่ แต่ มันไม่แฟร์เพราะว่าเราเกิดมาไม่เหมือนกันเรามีฐานะแตกต่างกันต่างๆนานา แต่มันแฟร์ในมุมที่ว่าโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย จะให้รางวัลกับคนที่สร้างคุณค่าให้กับโลก ไม่ว่าจะรางวัลนั้นจะเป็นเงินหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ตามเนี่ยเสมอ นะฮะเสมอ ผมอยากให้เราลองมาคิดประโยคนี้นิดหนึ่งว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ โลกให้รางวัลกับคนที่สร้างคุณค่า เสมอ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ารางวัลคือเงินอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่เพราะบางคนเขาสร้างคุณค่าเยอะมากแต่เขาก็ไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมุมอื่นผมคิดว่าก็ค่อนข้างจะจริงนะ นะฮะนั่นหมายความว่า เราเลือกเกิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะสร้างคุณค่าให้กับโลกได้ในแบบของเราเอง นะครับ ข้อที่ห้าครับ อริสโตเติลบอกว่า knowing yourself is the beginning of all wisdom เนี่ย ถ้าใครเคย ฟังพอดแคสต์ตอนหนึ่งแล้วก็จริงๆมันมีหนังสือเล่มหนึ่งด้วยแหละที่ผมเคยพูดถึงนะฮะที่เขาบอกว่า ทักษะที่สำคัญที่สุด ของ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคำว่า self awareness คุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหน นะครับคำว่ารู้จักตัวเองดีแค่ไหนเนี่ย มันจะทำให้คุณมีชีวิตที่มีความหมายนะครับดังนั้นเราต้องเรียนรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอันนี้บอกตรงว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าบางทีเราก็ หลงทางไปเยอะนะครับกับกับสิ่งที่มันเข้ามา แต่ว่ายังขอผมยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าการรู้จักตัวเองที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือการเขียนไดอารี่นะฮะนี่ยัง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 เป็นความเชื่อที่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดนะครับ เอ่อข้อที่หกนะฮะชีวิตเนี่ยมันเป็นเกมยาว นะฮะมันเป็นเกมยาว คุณต้อง ระวัง เวลาคุณ เทรดของระยะสั้นกับเรื่องระยะยาว นะครับ มันมีวิธีทดสอบหลายอย่างเลยนะว่า สมมุติว่า สมมุติว่าเรากำลังจะทำอะไรอย่างหนึ่งอะที่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะดีไม่ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำมันเป็นแบบเรื่องที่เรารู้สึกว่าสมมุติว่าเราอยากจะแบบ มีอะไรที่มันแบบ เป็นโปรเจกต์ที่แบบเราทำด้วยความโลภอะพูดตรงๆเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ยังอาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะ เวลามีสถานการณ์แบบนี้เนี่ยลองถามตัวเองดูว่าตัวเราในอีกสักห้าปีสิบปีเนี่ยจะพูดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับแล้วบางทีคุณอาจจะ เข้าใจชีวิตมากขึ้นก็ได้ นะฮะ ข้อที่เจ็ดครับเขาบอกว่าอย่าสร้างแค่เป้าหมาย นะครับอย่าอย่าสร้างขึ้นมาแค่เป้าหมายออกแบบระบบที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้เป้าหมายนั้นมานะฮะเพราะการสร้างเป้าหมายขึ้นมาเปล่าๆแบบว่าเราอยากจะได้แบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยเลยถ้าคุณไม่มีระบบ นะครับและกระบวนการซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบเนี่ยจะช่วยทำให้เราใกล้เป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆก็คือ เป้าหมายอาจจะเป็นระยะหนึ่งปีแต่ในสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้างต้องคิดระบบพวกนั้นด้วยนะครับ ข้อที่แปดนะฮะอย่า ประเมินนะครับ ความสำคัญของ small win นะฮะ มากเกินไป small win เนี่ยมีความหมายมากการชัยชนะเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเนี่ยนะมันช่วยให้เราเนี่ยมีแรงไปข้างหน้ามากและก็อย่า overestimate คืออย่าไป อย่าอย่าไปคิดว่าเวลาเราได้เป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยแล้วเราจะมีความสุขมากอะไรแบบเนี้ยนะฮะคือ ทั้งสองทางอ่ะมันมี มันคนมักจะประเมิน small win ต่ำไปแล้วก็ให้ค่ากับไอ้เป้าหมายใหญ่เนี่ยมากเกินไปแต่จริงๆแล้วบางทีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ข้อที่เก้านะฮะเอ่ออันนี้จะขออ่านเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่า life is scary, get used to it นะฮะ There are no magical fix, it's all up to you, so get up, get out here and start doing the work นะฮะ Nothing in this world that's worth having comes easy สรุปเลยคือ ชีวิตมันน่ากลัวนะครับแต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้คุณก็ต้องทำงานต้องสู้นะฮะแล้วของที่ มีค่าทั้งหมดบนโลกเนี่ย ไม่มีอะไรได้มาง่ายเลย นะครับ ข้อที่สิบครับเขาบอกว่าจงตั้งคำถามกับทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองเช่นความเชื่อของเราสมมติฐานของเรา mindset ของเราหลักการที่เราใช้ในการดำเนินชีวิต นะฮะถามอยู่ว่ามันยังถูกต้องอยู่หรือเปล่า ถ้ามันไม่ถูกแล้วได้เวลาอัปเกรด นะครับ ข้อที่สิบเอ็ดเขาบอกว่า ควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ตัวเองได้เนี่ยจะไม่ทำอะไรพลาดแบบโง่ๆนะครับรวมถึงการควบคุมอีโก้ด้วยนะครับ ข้อที่สิบสองครับ เอ่อชีวิตไม่ได้เป็นเส้นตรงอ่าไม่ได้เป็นกราฟเส้นตรงนะครับชีวิตเป็นกราฟแบบ ขึ้นขึ้นลงลงบางทีก็เป็นพาราโบลานะครับบางทีก็เป็นพาราโบลาขาลงอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ นะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นเวลาบางทีเราลงไปเยอะๆเนี่ยนะฮะแล้วเราคิดว่าโอ้โหฉันลงไปหนักขนาดนี้เนี่ยกว่าจะกลับขึ้นไปทางเดิมถ้ามันเป็นเส้นตรงเนี่ยต้องเดินอีกนานเลยบางทีมันไม่เป็นแบบนั้นบางทีชีวิตมันก็พาเราขึ้น ไปเยอะมากหลังจากที่ลงมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ นะครับ ข้อที่สิบสามเขาบอกว่า anger is temporary insanity ตอนที่คุณโมโหเนี่ยนะฮะ คุณเหมือนเป็นคนบ้าเลยนะฮะ Roy T. Bennett เนี่ยบอกไว้ว่า don't waste your time in anger, regrets, worry and grudges นะฮะ life is too short to be unhappy คืออย่าเสียเวลากับความโกรธความเสียใจความกังวลแล้วก็ความแค้นนะฮะชีวิตมันสั้นเกินไปที่จะไม่มีความสุขนะครับ ข้อที่สิบสี่ครับเขาบอกว่า เอ่อมีการตัดสินใจในชีวิตเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นที่เราไม่สามารถกลับได้ นะคือหมายถึงว่าตัดสินใจแล้วกลับไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความล้มเหลวมักจะไม่ค่อยไม่ถึงตายอะว่างั้นเถอะนะฮะไม่ถึงตายนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องลุ่มหลงกับคำว่า outcome หรือว่าชีวิตจะต้องออกมา perfect เหมือนเหมือนที่เราเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ข้อที่สิบห้านะครับอย่าทำอะไรเพียงเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว พยายามหาความหมายในสิ่งที่คุณทำด้วยได้เงินด้วยนะดีแล้วแต่พยายามหาความหมายของทุกงานที่คุณทำนะครับเพราะว่าในทุกๆงานที่คุณทำมันมีความหมายซ่อนอยู่เสมอและเมื่อคุณทำงานที่คุณรู้สึกว่ามีความหมายเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณยังมีคือมีรู้สึก alive อะนะไม่งั้นคุณจะรู้สึกแบบเหนื่อยเบื่อมากนะครับ ข้อที่สิบหก ฟังให้เยอะพูดให้น้อยนะครับและทุกคนที่เราเจอ มีอะไรที่สอนเราได้เสมอ นะครับ ข้อที่สิบเจ็ดเขาบอกว่าให้ pursue a meaningful life not a temporary career นะฮะ คือเขาบอกว่าหาความหมายของชีวิตนะฮะ มันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านเคยดูใน Netflix ที่ชื่อว่า Red Restaurant List อะไรสักอย่างจำชื่อเต็มๆไม่ได้ที่มันเป็นมนุษย์เงินเดือนญี่ปุ่นนะครับแล้ววันศุกร์เขาก็จะขับรถไปหาร้านที่แบบ เหมือนมันจะเขาเรียกว่าจะสูญพันธุ์อ่ะแล้วก็กลับมาวันเสาร์ก่อนที่ภรรยาลูกจะกลับบ้านมาอะไรแบบนี้แล้วก็นอนในรถด้วยเพื่อจะประหยัดเงินอะไร ซีรีส์แบบดีมาก แล้วคือมันไม่ได้เป็นซีรีส์แบบร้านอาหารแบบหรูหราอะไรแต่ว่า ระหว่างเส้นทางที่เขาขับไปอ่ะมันก็เป็นเล่าเรื่องเล่าว่าเออไอ้ร้านนี้มันเกิดขึ้นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วทำไมคนนั้นถึงยังทำอยู่ทำไมคนที่ทำร้านอาหารที่โดยเฉพาะคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องไอ้ปรัชญาเรื่องนี้มากเนี่ย มี meaning of life ว่าอะไรบ้างนะครับเออผมว่าสนุกดีลองไปดูนะฮะ โอเค เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ลองหาการเลี้ยงชีพ ที่มาจากความสงสัยของคุณภาษาอังกฤษใช้คำว่า if you can make a living from your curiosity นะครับ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมัน ให้ผลลัพธ์ให้ผลทางแบบแบบให้ให้ผลทางใจหรือว่าให้ความสุขกับเราเนี่ยมากกว่า มากกว่าเส้นทางที่มันแบบตันๆแข็งๆอะไรแบบนี้เยอะมากเลย นะครับ ข้อที่สิบแปดครับ be open mind นะเปิดใจอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีเดียวที่คุณจะสามารถอัปเกรดตัวเองได้นะครับ ข้อที่สิบเก้าเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนตอนนี้ไม่ได้มีใครมีคำตอบสำหรับชีวิตที่ดีที่สุดเสมอทุกคนก็พยายามอยู่นั่นแหละนะครับทุกคนก็พยายามอยู่เพราะฉะนั้นเราเองก็เหมือนกันนะฮะ บางทีมันไม่มีคำตอบที่ดีที่สุดแต่ว่าเราความสำคัญก็คือว่าเราพยายามหาคำตอบที่ดีขึ้นหรือเปล่า นะครับ ข้อที่ยี่สิบนะครับเป็นคำพูดของ Jonathan Sacks บอกว่า make space in your life for the things that matter for your family for friends love and generosity fun and joy without this you burn out in mid-career and wonder where your life went นะครับให้มีที่เวลาเสมอนะครับสำหรับ เรื่องที่สำคัญครอบครัวเพื่อน ความรัก สิ่งที่คุณตามหาความสงสัยความสนุกนะครับจอยในชีวิต ไม่งั้นเนี่ยคุณจะ burn out ในการทำงาน แล้วก็คุณจะสงสัยว่าชีวิตคุณหายไปไหนนะฮะ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ลองสำรวจความสงสัยของคุณหน่อยนะครับ ลองสำรวจความสงสัยของคุณหน่อย Richard Feynman บอกว่า nobody ever figure out why life is all about and it doesn't matter. Explore the world. Nearly everything is really interesting if you go into it deep enough นะครับ ก็นั่นแหละ คือคุณสงสัยอะไรอยากอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเกิดแล้วเขาพูดจริงนะ ถ้าเกิดคุณศึกษามันละเอียดพอหรือว่าลึกพอเนี่ยแทบทุกอย่างเลยน่าสนใจหมดเลยนะฮะแล้วมันมีมุมที่น่าสนใจที่เราไม่รู้มาก่อนนะครับ อย่างผมเป็นคนชอบ รถอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมมีความสุขมากเวลาขับรถคือผม ผมคิดว่าผมเป็นเป็น ในในบรรดาเพื่อนผมไม่มีใครทำกิจกรรมนี้เลยคือขับรถเล่นนะผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยคือขับรถเล่นเฉยๆนะฮะเพื่อนบ้านผมเนี่ยมันอยู่ไปทางสุวรรณภูมิใช่ไหมรถมันก็ก็ติดแหละแต่ว่าก็พอได้เนี่ยบางวันที่ผมเครียดๆเนี่ยผมออกไปขับรถเล่นนะฮะซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ คนอาจจะไม่ค่อยได้ทำหรอกมั้งเดี๋ยวนี้ ขับรถเล่นจริงๆไม่มีอะไรเลยขับรถไปคนเดียวเปิดเพลงฟังอะไรไม่ไม่ได้ไม่ได้มีจุดหมายอะไรเพราะจะกลับมาที่เดิมนะฮะ นั่นแหละนะครับผมคิดว่าเราสนใจเรื่องอะไรเราศึกษามันก็จะสนุกนะครับ ข้อที่ยี่สิบสองคุณเป็นคนเดียวที่สามารถรับผิดชอบเกี่ยวกับความสุขของคุณได้เพราะความสุขเป็น choice happiness is a choice ถ้าใคร นึกภาพเรื่องนี้ไม่ออกลองไปอ่านหนังสือ Man's Search for Meaning หรือไปดูหนังเรื่อง A Beautiful Life อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยความสุขมันเป็น choice ได้นะนะในสถานการณ์ที่รุนแรงกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เยอะมากนะครับ ข้อที่ยี่สิบสามครับให้ระวัง เรื่องราวที่คุณเล่าหรือว่า narrative ของเรื่องที่คุณเล่ากับตัวเองนะครับเพราะมุมมองคือทุกอย่าง นะครับ มุมมองคือทุกอย่างมุมมองของคุณจะทำให้คุณ ตัดสินใจและมี action อะไรนะครับพูดแบบนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเวลาคุณเล่าเรื่อง narrative อะไรให้กับตัวเองสักอย่างเช่น สมมุตินะฮะสมมุตินะฮะ เด็กรุ่นใหม่ ไม่อดทนสมมุตินี่คือสิ่งที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังนะครับ การกระทำของคุณทั้งหมดหลังจากนั้นและวิธีคิดการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะเบสออกจากเรื่องเนี้ย ซึ่ง การที่พูดว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่อดทนเนี่ยมันเป็นการพูดที่เหมารวมมากๆเพราะว่าคนที่อดทนเยอะๆก็มีนะฮะ เนี่ย ต้องระวังเรื่องพวกนี้มากๆเนี่ยครับแล้วบางทีเราทำอะไรที่ที่ตอนหลังเราเสียใจเพียงเพราะว่า เรื่องเล่าที่เราเล่าให้กับตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่า whenever you are be there สั้นๆอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุขนะท่องคำนี้ไว้เลย whenever you are be there อยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอดีตอย่ากังวลกับอดีตอย่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ข้อที่ยี่สิบห้าครับปกป้องเวลาของคุณมากที่สุดเพราะนี่เป็นของอย่างเดียว ที่มันลดลงไปทุกวันแล้วคุณซื้อคืนมาไม่ได้นะฮะผมเคยไปพูดบรรยายที่หนึ่งเคยเล่าให้ฟังหรือมั้ง ผมผมตั้งคำถามในห้องบอกว่าถ้าสมมติว่าผมขอซื้อเวลาที่ดีที่สุดของคุณสิบปีอะนะฮะ สิบปีนะก็คือ สมมุติว่าผมอายุเยอะๆแล้วผมซื้อเวลาของคุณได้สิบปีช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณอาจจะเป็นช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ อะไรแบบเนี้ยสิบปีเนี่ยนะฮะ คุณจะขายผมราคาเท่าไหร่ผมก็ ลองถามดูสิบล้านขายไหมไม่มีใครยกร้อยล้านขายไหมไม่มีใครยกพันล้านขายไหมไม่มีใครยก เริ่มมีคนยกแถวๆหมื่นล้าน นะฮะ สิบปีหมื่นล้านเนาะถ้าถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะมีคนยกแถวๆประมาณเนี้ยนะฮะ แล้วแต่แต่น้อยมากคนส่วนใหญ่ไม่ยก แปลว่าเราให้ค่าของเวลาสิบปีเยอะมากใช่ไหมครับแต่หลายคนใช้เวลาสิบปีแบบ ไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะ ถ้ามาดูจริงๆเพราะฉะนั้นจงรักษาเวลาของคุณให้มากที่สุด นะครับ ข้อที่ยี่สิบหกครับ ถ้าคุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่มันไม่มี value นะครับอย่ากลัวที่จะปฏิเสธหรือว่าเลิกทำนะฮะ ยี่สิบเจ็ดครับ พยายามเป็นคนที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า optimist realist คือไม่ใช่โลกสวยตลอดเวลาแต่เป็นคนมองโลกในแง่บวกบนพื้นฐานของความเป็นจริง เห็นของแบบที่มันเป็น ไม่ใช่ของแบบที่คุณอยากให้มันเป็นนะครับแต่มีความหวัง มีความหวังแบบแก้วน้ำครึ่งแก้ว นะมีน้ำครึ่งแก้วไม่ใช่น้ำพองครึ่งแก้ว half full not half empty นะฮะนั่นคือความหมายก็คือ optimist realist ผมชอบคำนี้นะเพราะผมรู้สึกว่าบางคนก็โอ้โหโลกสวยเกินไปบางคนก็ negative เหลือเกินผมว่าคำนี้ดีคือเห็นของทุกอย่างแบบที่มันเป็นแบบที่มันเป็นไม่ใช่แบบที่เราอยากให้มันเป็นนะฮะ ข้อที่ยี่สิบแปดครับ สร้างเวลา คุณภาพในการอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวจริงๆไม่ใช่อยู่คนเดียวเล่นมือถือนะครับ เดินกับในธรรมชาตินั่งสมาธิเขียน journal เพื่อให้คุณตกผลึกชีวิตตัวเองได้ ยี่สิบเก้า ลองช้าลงนิดนึงกับกิจกรรมประจำวันที่คุณทำอยู่นะครับเขาบอกว่าความยุ่งเนี่ยเป็นเหมือนกับดักนะฮะกิจกรรมประจำวันที่เราทำอยู่มีอะไรบ้างหนึ่งกินข้าว อันนี้ทำทุกคนใช่ไหมเรากินข้าวกันทุกวันใช่ไหมฮะ กินข้าวเนี่ยบางทีเราเล่นมือถือตลอดจะไม่รู้นะว่าว่าเรากินอะไรอยู่หรือว่ากินมันอร่อยหรือเปล่าเนี่ยลองหยุดเล่นดูแล้วลองลองดูซิว่าเอ๊ะฉันกินข้าวเนี่ยฉันกินยังไงแล้วมัน วันนี้ข้าวมันอร่อยกว่าเมื่อวานหรือเปล่าหรืออะไรแบบไงนะครับ หรืออีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากคือกาแฟนะครับสำหรับคนที่ดื่มกาแฟเนาะ เป็นช่วงเวลา คือเราก็ดื่มกาแฟทุกวันอยู่แล้วนะฮะมันก็จะมีวันที่เราแบบ ผมกินอเมริกาโน่เย็นอย่างเงี้ยมันมีวันที่แบบดูดๆๆไปงั้นๆนะให้มันแบบเหมือนแบบให้มันตื่นนะฮะโดยที่ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะฮะคือดูดเสร็จจะนึกนึกรสชาติไม่ออก แต่มันก็จะมีวันที่เราตั้งใจดื่ม นะฮะวันที่เราทำแบบนั้นเนี่ยเฮ้ยมันเป็นวันที่ดีดีกว่าวันที่เราเร่งๆเร่งๆไปทุกอย่างนะครับ ข้อที่สามสิบเขาบอกว่าชีวิตของคุณนะวันนี้มันคือผลรวมของการตัดสินใจทั้งหมดในอดีตของคุณ นะครับแล้วก็ คำแนะนำจะเป็นดีไม่ดีเนี่ยนะฮะในอดีต ที่คนอื่นแนะนำคุณมานะครับเมื่อคุณรู้ว่าคำแนะนำไหนดี pay it forward ลองแนะนำคนอื่นต่อดู นะครับแล้วนี่แหละโลกมนุษย์เรามันน่าอยู่ขึ้นก็เพราะอะไรแบบนี้นะครับ ข้อที่สามสิบเอ็ดเขาบอกว่า tame your unrealistic mind นะฮะแปลว่าอะไรคือ มันจะมีสมองส่วนหนึ่งของเราอะที่คิดอะไรที่มันแบบหลุดโลกมากๆแบบ ไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเลยนะฮะไม่ได้หมายความว่าเราฝันไม่ได้นะแต่อันนี้คือมันแบบ หลุดโลกมากๆต้องระวังเพราะว่า บางทีเราเสียเวลาไปกับเรื่องพวกนั้นเยอะเกินไป นะครับ ข้อที่สามสิบสองเขาบอกว่าในชีวิตเนี่ยมันไม่มีทางลัดที่ดี นะฮะ อะไรที่แบบเป็นทางอะไรที่มันมีค่าเนี่ยมันมักจะใช้เวลาเสมอนะครับ สามสิบสามนะฮะ ให้อนุญาตให้ตัวเองสามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนการกระทำได้เสมอ นะครับเพราะชีวิตของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องนี้เลย นะฮะ ข้อที่สามสิบสี่นะครับ ทุกการกระทำของคุณไม่ไม่ได้ส่งผลลัพธ์เท่ากันนะครับ ให้นึกถึงกฎ แปดสิบ ยี่สิบ เสมอการกระทำส่วนใหญ่ของคุณเป็นการกระทำที่เสียเวลาแต่มันจะมีของบางอย่างเท่านั้นแหละที่ทำให้คุณ โตขึ้นมีคุณค่ามากขึ้นให้เอาเวลามาใช้กับของพวกนั้นเยอะมากขึ้นนะครับ ข้อที่สามสิบห้า ลงทุนกับร่างกายนะครับ ลงทุนกับอาหารดีๆลงทุนกับการดูแลร่างกายของคุณไม่ว่าจะเป็นการนอนการออกกำลังกาย นะครับเพราะนี่คือบ้านหลังเดียวของคุณจริงๆแล้ว นะครับ ระวังว่าคุณใส่อะไรไปบ้านหลังนี้บ้างนะฮะ ข้อที่สามสิบหก นะครับเวลาทำอะไรเช่นนั่งประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้ใส่ความตั้งใจไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณรู้สึกไม่อยากทำอย่าทำแต่เมื่อตัดสินใจทำแล้วให้ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะของก็จะไม่ได้เวลาก็จะเสียนะครับ สามสิบเจ็ดครับ เมื่อ คำนวณแล้วเนี่ยว่าความเสี่ยง ของสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยนะฮะ พยายามเลิกทำเถอะเพราะว่าเรามักจะเสียใจกับไอ้เรื่องพวกนี้ที่ไม่ได้ทำมากกว่า สามสิบแปดนะครับ เรียนรู้จากอดีตแต่อย่าอยู่ตรงนั้นแปลว่า ในอดีตเราทำอะไรผิดพลาดมาหรือมีมีความเศร้าอะไรมาก็เรียนรู้จากมันไปแต่อย่าอยู่ตรงนั้นนะครับคืออย่าไปติดอยู่ตรงนั้นนะฮะเราต้องเดินหน้า สามสิบเก้านะครับ เขาบอกว่า คนที่ลงมือทำงานจริงๆแม้จะเป็นเวลาสั้นๆเนี่ย จะเข้าใจเรื่องนั้นได้ดีกว่าเยอะมากนี่นี่คือความหมายคือความหมายเรื่องนี้คือทำนองว่าเราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าสมมุติว่าเราทำร้านค้าปลีกใหญ่ๆเนี่ยตัว ซี อี โอ เองบางทีเนี่ยเขาต้องลงไปจัดของอะไรแบบนี้เขาถึงจะเห็นนะ นะฮะแซมวอลตันเนี่ยเจ้าของ Walmart นะฮะ ก็ไปร้านคู่แข่งไปวัดอะไรคือ คือลงหน้างานจริงๆนะฮะการลงหน้างานเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะคือการบริหารบนหอคอยงาช้างเนี่ยมันมัน มัน มันไม่ได้จริงๆนะครับ สี่สิบ ผมขออ่านเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกันเพราะผมว่าเขาเขียนมาดีมากเลย ข้อ สี่สิบ ข้อสุดท้ายนะฮะ The meaning of life is what you give. Sources of happiness and meaning including something to do, something to hope for, family, friendship, work, self-knowledge and nature นะฮะความหมายของชีวิตเราก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เป็นสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราหวัง ครอบครัวนะครับ เพื่อนนะฮะงานของเรานะครับ สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับตัวเองแล้วก็ ธรรมชาตินะครับ นี่คือ สี่สิบ ข้อนะครับที่ฟังกันสบายๆนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.